เกมupload epic นะครับ
โอเค ไปเล่นกันนะครับ
วันนี้เราจะไปปีนเขากันนะ
ไปไปเสกรถเลยเสกรถ
โอเคโอเคโอเครถสีเหลือง
นี่ครับรถซิ่งครับรถซิ่ง
เราจะไปปีนเขากัน
ดูครับ ไก่
รถอะไรไหมอะ
เดี๋ยวลังหาเนี่ยเฮ้ย
เนี่ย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 
คือมึงไงกูว่าไปหามาเลย
ไม่
วันนี้เราจะไปขับออฟโรดกันปีนเขา
ตรงไหนวะ
ตรงไหนอะ
ตรงไหนบอกว่า
ไปตรง
มึงนำมึงนำเลยทำนำไปเลยโอเค
กรุงศรีเลย ไปตรงกรุงศรีเลย
มาหาน้ำเลย
ไปสีกันเนาะเคยเห็น
ครับใกล้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเร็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 ว
หัวหัว
รถพัง
มาแล้วมาแล้ว
คนแล้วครับแต่ก็คือภูเขานะครับ
ขึ้นตรงนู้นครับขึ้นตรงนู้นตามผมเลยตามผมเลย
เอารถติดบ้าน
รถติดปีกคืออะไรครับมันชันมากเลยเนี่ย
มันไม่แรงครับ
หัวหน้ารถคันในแรงดู
แต่เราต้องเอารถคันเดียวกันที่ต้องไปขึ้นทางนู้นครับ ไปขึ้นทางนู้นมา
ใช่ใช่โอเคทางนี้แหละทางนี้แหละน่าจะได้
ครับจะต้อง
ไม่ได้
เดี๋ยวผมจะบอก
จะไปทางไหนนะ
เออ เนี่ย เออ เสกรถ เสกรถแล้วก็ขับขึ้นไป
โอ้ยนี่ทางกัน
ไม่ใช่
เสียไปก่อนเสียไปก่อน
เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
รถไหลครับรถไหล
โอ้ถอยหลังไปเลย
ไปทานเนี้ย
ไปเลยขึ้นมาเลยเชื่อ
เข้าใจยังครับ
โอเค
เราโอ้โห
ลงไม่ได้ โอ้คนนี้มันไม่แรงนะครับต้องแรงกว่านี้
ต้องแต่งครับ แต่ง
เราต้องใช้รถวิบาก
แต่งเอาครับ
ถ้าแต่งเอา
แต่งเครื่องอะเฮ้ย โชว์ขึ้นได้แล้ว โชว์ขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำ
เอ้าเราจะมาแต่งรถกันนะครับ นั่นเร็วนี้ครับ นี่นะครับดีครับเท่ครับไม่ได้แต่ง
เดี๋ยวบอยคอยได้เยอะ
เตะไปเลย
โอ้โหรถ
เกี่ยวคนขับ
ไม่ข่อยไม่ได้เสกไม่แม่งเดี๋ยวเอามันก็อยู่นี่
อะไร
อ๋อซื้อเครื่องบ่
โอ้ชิตต่อปรับแต่งล้อใหม่ครับ มันไหลไปแล้วครับ
ปรับแต่งหลอกอะ
ปรับแต่งหน่อยนะ
ไม่เกี่ยวนะครับ มันต้องจะต้องซื้อล้ออย่าง มันจะต้องซื้อเครื่อง เพิ่มความแรง
คือนะครับมันสูงโพด
มีนาวอาจจะชินดิสดาว
เอ้า มันว่าพากูบ้าไปหมดเลยเว้ย โอเค โอ้ย
ตั้งแล้ว
มันยากมากนะครับ โอเค เรามา
อ๋อ ไม่ซื้อเครื่องใหม่เหรอ
แต่งเครื่องกันนะครับ
เอาเครื่อง 10,000 ครับ เอาเครื่อง 10,000
อ๋อ หมื่นกว่าแล้ว โอเค
นี่ครับ
เงินบ่พอ
เครื่อง 10,000 ครับ
10,000 อันนี้ก็อะไรนะ
เงินพอบ่วะ
อันนี้ 1,000 ครับ
บ่พอครับ ผมซื้ออันประมาณ 7,000 เครื่องไว้ค่ะ
เสร็จแล้วครับ ใส่แล้ว ใส่แล้ว
เอาล้อ เอาล้อ เอาล้อ
เราจะเร็วมั้ง
ล้อ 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 ล้อ
เพื่ออะไร
เป็นไง
ลงครับ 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 มันจะค้างครับ
ครับ
เราต้องลง เราต้องลงก่อนนะครับ
รู้ละ มา ความ
เสกใหม่ รถใหม่ก่อนครับ
รถแรง
เฮ้ย จะเสกใหม่ดิ มันขี้โกง
เออ ก็ได้ ขี้โกง โอเค
ถ้าเป็นผมเล่นวันนี้ ผมขึ้นไปได้นะ
เราต้องไปถึงที่ภูเขาเอเวอเรสต์ให้ได้ เพื่อ
ขึ้นถูกทาง
มึงบอกว่าขึ้นทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอ้ย นะ มึงคอยนะ กูได้มากพ่อ แต่ว่ากูทำจะไหล มันจะไปไม่ได้ รถติดอะไรวะ รถติดไหมล่ะ รถติด รถติด รถติดเลยอ่ะ โอเค ไปเลย ไปเลย บ้านชาย โอ้โห ไอเสีย โอ้ ไอ
พวกคุณไม่ไปตามทาง คุณไปทางนู้น
ช่วยด้วย ไป ว้าว โอ้โห
ติดอีก
ปีนมาง่ายกว่านี้ครับ
ใส่มอเตอร์ไซค์ปีนขึ้นยังไงกว่า
ก็มันขึ้นไม่ได้ครับ
เปลี่ยนรถกันดีกว่าครับ
เบิ่ง ขึ้นได้เด้ ถ้าเท้าขึ้น
เอารถตำรวจสุดแต่งมาครับ
โอ้ย แม่ง อย่าเอาโหลดต่ำเด้อ
สุดแต่งก็ได้
เฮ้ย ตำรวจเราโหลดเตี้ยไม่ใช่เหรอครับ
โหลดเตี้ย ไม่ โหลดเตี้ยไม่ใช่โหลดต่ำนะครับ วันนี้
เอาสูงครับ เอาสูง
เออ ไอ้กูเอาต่ำโอเคก็ได้
ได้ ได้ เอารถนี้มาปีนเขาแม่ง
อะไรนะ
ซุปเปอร์สูงครับ เตี้ย ซุปเปอร์สูง
รู้ละ
สูงสุดแล้วน่ะ
ซุปเปอร์สูงครับ
ซุปเปอร์สูงครับ เห็นไหม มันก็เด่นกระเด็นนะครับ
เพราะว่ามันสูง เฮ้ย เดี๋ยวทำไมล้อ
ไม่ อันก็ซุปเปอร์สูงไง
สูงครับ
ซุปเปอร์สูง ซุปเปอร์สูง
แรงครับ
มันศูนย์นี่บ่าเนี่ย
ก็คุณไม่เลี้ยวมันดีๆ ก็คุณเลี้ยวมัน
แล้วมันขับอะไรวะ
ก็คุณขับรถไม่เป็น
ไม่ได้วะ
อ้าว มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ครับ
รถอะไรมา มันตัดหญ้าด้วยซ้ำ
ขึ้นได้ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นได้ครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
มันขึ้นได้ครับ
เออ ที่
ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ผมจะทำอะไรให้ดูครับ
แม่งขึ้นเนินหน่อยๆ ยังบ่ได้
มันสีมองเด้งครับ
ตอม ตอม
อ๋อ
แม่งปีนคือมันง่ายกว่าเลย
ผมรู้ทางละ
อ๋อ มึงเลยใส่คันหยังขึ้น
รู้ละ
เอาคันนี้แหละโซ
ไม่มีเสียง
มันได้แล้ว มันได้แล้ว
ไม่มีเสียงมันทำไมอ่ะ ใช่ไหม
คันนี้ดีกว่า
ปังดำ
มันได้แล้วคันนี้
ปังดำ ปังดำ
มันได้แล้ว
ใครอยากได้
อยากขึ้น มันขึ้นยังไม่ได้เลย มันจะได้เลยไหมเนี่ย
เออ
รถทำไมรถไหลอ่ะ ปังดำ อย่าได้แค่ 10 เองครับ มันไม่โคตรซัดเลยนะ มันเร็วกว่าเฮาวะ
มาซะ
เสียงงาง
ชิงเปียงงางงาง
เฮ้ย ทำไม่ได้ โอ้โห what the fuck เอาเฮ้ย
มอไซค์มันไม่ได้หรอกครับ มันแรง
รู้แล้วขึ้นจังไหน
รู้แล้วขึ้นไหน
ห้ามเดินครับ
มันจะไม่เจ็บขึ้นจังไหนอ่ะ โอ้ รู้แล้วขึ้นจังไหน
รถอยู่ไหนครับ รถผมอยู่ไหน รถวิบากอยู่ไหนครับ รถอยู่ไหนครับ มาแล้วก็ได้ครับ รถนี่ไง รถโหดที่สุดในจักรวาล วาน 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 วาน
เสกข้างนอกแล้วขับบุเข้ามาเลยครับ
ไปครับ
ขับข้ามรั้วเลยครับ
ไม่ได้ครับ รถติดครับ ข้ามมาแล้ว ทำไมไม่ปีน เขาปีน ปีนวะ ล้มครับ
เติมรถก่อนครับ เราจะต้องมาทางนี้ครับ เพราะว่ามันมีทางขึ้นมาครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ เราต้องมาเสกฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ เชื่อค่ะ
โอ้ ขึ้นได้แล้ว
คุณเดินอะครับ
คุณเดิน มึงเดินเลย คุณก็เสกรถครับ
เออ ได้เยอะ มันจะลงไป
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ปังดำ ปังดำ เดี๋ยว ขึ้นเส้นอะ มันจะกลับมาปะ มันจะกลับมาปะ เอ้า
นี่ครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม
ไปละ ในที่สุดก็ขึ้นได้นะครับ
เพราะว่ามันมีทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ ให้ผมขึ้นไปก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับขึ้นได้แล้ว
ได้ ในที่สุด
บอกแล้วครับ ระดับเซียน ไปขึ้นเลย ไปขึ้นเลย
ทำไมเขาได้วะปุ้ย เอ้า เดี๋ยวมั้งนะ
คลิปนี้ก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้นี่มันขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ย
คลิปนี้ก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ บายบาย